พักกันมาแต่ทางใด
มาแต่วัดป่าขามใหญ่อำเภอเมืองอุบล พอดีโยมเขาอยาก มาชมมาหาหลวงพ่อมาคุย
ชมบารมีหลวงพ่อ
ยังบ่เคยมาจักเทื่อนะครับ
เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ใน YouTube เจ้าค่ะ
แสดงว่าฟังอยู่เนาะ
ฟังอยู่เจ้าค่ะ
คือสิเข้าใจกันง่ายอยู่แล้วก็ฟังอยู่
เจ้าค่ะ
ฟังอยู่หลวงพ่อแนะนำแนวใดสอนแนวใดเข้าใจ เกี่ยวกับการทำบุญทำทานเฮ็ดแบบใดเนาะ เหลือตั้งแต่ทรงฌานหรือจับลมหายใจเป็นหรือยังเท่านั้น
ก็ได้
อันที่หลวงพ่อเว้าดูๆน่วงๆนี่ดีมีบ่ได้เป็นบ่นะ เป็นจักคนอยู่บ่อยู่ในนี้ บ่เป็น เดี๋ยวเบิ่งกันคือบ่เป็น
มันเป็น
ฮะ
มันเป็นค่ะ
นี่ระวังขาน้อยเป็นอยู่ บ่เป็น
มันเป็น
หลวงปู่อีหยังน้อแต่ผู้เพิ่นเสียหลวงปู่สมบูรณ์เนาะ พวกแกอยู่ใกล้เพิ่นบ่ครับ หลวงพ่อสมบูรณ์หลวงปู่สมบูรณ์ขันติโกนั่นนะ
วัดไหน
ลืมชื่อ
เป็นสำนักสงฆ์จ้ะมันเป็นสำนักสงฆ์อยู่ใกล้ๆกับวัดบ่อน้ำพระอินทร์อยู่ทางนั้นแหละ
โอ้
อยู่ใกล้อยู่บ่
ไกลอยู่ค่ะ
ใกล้
ค่ะบ่อน้ำพระอินทร์เพิ่นอยู่สิรินธรค่ะอันนี้อยู่ในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองเจ้าค่ะอยู่ในเมืองอุบล
ค่ะ มันเป็นสำนักสงฆ์จ้ะ
อยู่ประมาณกัน หรือถือว่าใกล้ล่ะ
อ๋อ
อุบลนำกัน
มันอุบลนำกันก็เรียกว่าใกล้
อำเภอเดียวกัน
ครับ
คนละอำเภอ
คนละอำเภอจังหวัดเดียวกัน
ร้อยสองกิโล
มีหยังสิถามสงสัยหยังก็ถามติล่ะ ใครอยากถามเรื่องใด หรือมีใครอยากฝึกทรงฌานเป็นอยู่บ่จับจิตอารมณ์เป็นบ่นี่ ไอ้ อยากอยากอยากฝึกบ่
อย่า
อย่าคุย
เอาคู่มาไปไปเอิ้นหาคู่มาไป
อาจารย์ก็ยัง
มันหาหน้าที่อย่างอย่างอย่างหาหน้าที่หรือ อย่างพวกเจ้านี่ คือเฮาแค่ว่า บ่ต้องสงสัยหยังถิ่มความรู้เก่าๆไว้ซะก่อน ถิ่มสัญญาก่อน เราเฮ็ดตามเขาผู้เขาเนี่ยปึ๊บแต่มันเป็นง่วงๆแบบนี้แล้วฟังหลวงพ่อสิเข้าใจง่ายกว่าเก่าอีก สิเข้าใจง่ายกว่าเก่าอีกเพราะว่ามีเป็นขั้นต้นและพื้นฐาน เออปฐมฌานที่หลวงพ่อบอกปฐมฌาน พื้นฐานเบื้องต้นรู้ลมหายใจเข้าออกตลอดทั้งมีความรู้สึกน่วงๆนี่หมายถึงอาการปิติ เป็นเครื่องยืนยันว่าตัวเองทรงฌานหนึ่ง ลมหายใจบ่มีแต่ว่าเวลาเราเดินจงกรมเดินแบบใด มันบ่ค่อยเดินจับพี่เลยเด้ จับความรู้สึกเลย จิตหนึ่งเลย สมาธิจิตตั้งมั่นตั้งอยู่ไสตั้งแบบใด ใส่ความรู้สึกตัวใดเป็นตัวเตือนตนเองว่าตัวเองยังอยู่ในตัวเองกายเวทนาจิตจิตเวทนากายอยู่แบบใดสิฟังง่ายได้บัดนี้ ตอนเจ้าของเฮ็ดเป็น โอ้นี่กูบ่หนีจากกายนี่ความรู้สึกยังอยู่หม่องนี้อยู่ แต่ความรู้สึกอยู่หนึ่งนี่เออนั่นแหละเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานด้วย ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามเขาสิเข้าใจหรอก อันนี้ก็ฟังเอาเนื้อหาอย่างอื่นๆมันก็เข้าใจง่ายอยู่ดอก หลวงพ่อว่าถ้าเราจะขอเด้ออันนั้นเด้อศีลนี่บ่ จะพึ่งไปกังวลกับมันเวลาใดเฮาอยู่ในลมหายใจทรงฌานใดตอนเป็นศีลแล้วนี่พอเข้าใจอยู่ เนาะ เฮาก็บ่ได้กังวลในการทำมาหากินอยู่ใน ฆราวาส บ่ได้คือพระพระคนบ่ได้กังวลเรื่องหากินคือว่าเขายังอาจจะนะ เอออาจจะมีหมกหวกอยู่อาจจะมีหมกปลาซิวน้อยอยู่ พวกเจ้ายังอาจจะมีเกี่ยวข้องได้ ให้ลูกให้หลานไป นั่นนี่มา มาปนมาขาอยู่นะพระมันบ่ได้มีแนวนี้ พอจะเข้าใจอยู่ดอกแต่ฟังมาเรื่อยๆอยู่ อย่างหนึ่งถ้าเฮาฝึกไปแล้วจับจุดได้แล้ว ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความปวด ความปวดความเจ็บ ก่อนเฮาสิสิตายนี่มันพิสูจน์มาหลายคนหลายศพแล้วเด้นี่ พวกตายในลมหายใจ ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ น้ำน้ำน้ำมูกน้ำ หูน้ำหนองน้ำปากบ่ออก เหมือนกับคนนอนหลับธรรมดาธรรมดา สามคืนสี่คืนแล้วก็จับเบิ่งคือคนนอนหลับ แบบแบบหลักสติปัฏฐานสี่ของพระพุทธเจ้าเบิดนั่นแหละ แต่อาจพลิกแพลงทั้งคำเว้าเพื่อให้พวกเฮาเกิดความเข้าใจง่ายคือ พลิกแพลงคำเว้า แต่สิเว้าตาบาลีเบิดพวกเจ้าบ่ได้เรียนดอก เนาะ เออ รู้ลมปัสสาสะรู้ลมอัสสาสะเอ้าถ้าเข้าใจซะเนาะ หรือว่าตาบาลี วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาแน่บ่จักอีก นั่นแหละเอา ลมเย็นโล่งๆอยู่ในโพรงจมูกเด้อ เข้าใจได้บัดนี้ พวกเจ้าเฮ็ดความรู้สึกนี่ เย็นบืดให้มันสุดแค่นี้ สุดแค่ปลายคิ้วเฮานี่เด้อปลายคิ้วทั้งสองเข้ามานี่เนี่ย เออก้มลงเอาสิสอนให้เดี๋ยวนี้แหละ เอาก้มลงบ่ให้หลับตาเด้ออย่าหลับตา เทคนิคทำให้เกิดขึ้นวิธีทำความรู้สึกหรือปีติให้เกิดขึ้น เออก้มลงเหลือบตาดูปลายจมูกตนเอง หายใจเข้าพุท บ่ต้องตามลมเข้าในท้อง ให้รู้สึกว่าลมนี่เย็นมาสุดสุดแค่ปลายคิ้วเฮานั่นแหละอยู่ในโพรงจมูกเฮานั่นแหละ พุทออกโทเข้าพุทออกโท จากสองนาที แต่บ่เป็นจังให้อันผู้ฝึกก็ฝึกต่อ อย่าหลับตาเด้อ ให้มืนตา เหลือบตา ดูปลายจมูก แล้วสังเกต สิมีความรู้สึกอันหนึ่ง นิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางคิ้วเฮาเอง นิ่มๆนวลๆหรือตึงๆ หรือคล้ายๆกับนักเดียนเป็นจุด ตรงกลางคิ้วเฮาน่ะ คล้ายๆกับเอาปลายมือแตะบางๆนวลๆ มีไผมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกที่เป็น เหมือนกับนึบๆอยู่กลางคิ้วเฮา หรือเป็นคล้ายๆ กับเอาปลายหนึ่งมือแตะนิ่มๆอ่อนๆดอกเบาๆหนึ่งดอก เห็นจักคนบ่
เป็นอยู่ค่ะ
นั่นเห็นว่าล่ะแต่ว่าเป็นเอาเอาเงยหน้ามาเว้าโลดแต่มันเป็นแล้วมันบ่ยากดอกบาดนี้ มันจับความรู้สึกได้แล้วปุ๊บเวลาเฮาไปอยู่ผู้เดียวอยู่ไสก็แล้วแต่บัดนี้ ก้มลงทีเดียวลมสูดลมหายใจวืดขึ้นนี่โลดอ่ะนองๆอยู่ระหว่างกลางคิ้วบ่เอาซี่ ถืออยู่ว่าถือ
ค่ะ
ซี่เอามือซี่อยู่มันขึ้นหม้องใด
มันจะเป็นคือจั่ง คือจั่งเวลาจมูกมันมันบ่มี มันแห้งอะค่ะมันจะเป็น
ขึ้นที่
ค่ะมันจะ
กลางคิ้วนี่ถูกแล้ว
ค่ะ
อันนั้นแหละคือความ
จมูกแห้ง
เออ วิตกนี่หมายถึง รู้ลมเข้า คิดถึงลมเข้าและลมออกวิจารประคองไว้บ่คิดถึงสิ่งอื่นปีติเกิด คือเฮาเอาปีตินี่มาไว้ตรงนี้
ค่ะ
ปีติสุขเอกัคคตานี่เรียกว่าปฐมฌาน
แล้วน้ำตามันมันคล้ายๆคือมันแห้งอะน้ำตา
<laughs> นั่นแหละนี่แหละเอิ้นว่าปฐมฌานบัดนี้เฮาไปฝึกมันคล่องนั่ง ก็เป็นแล้ว ยืนก็เป็นแล้วบัดนี้หัดเดิน หัดเดินจงกรม เดินจงกรมนั่นมันเป็นสื่อมันสื่อที่ไหนได้ เดินรักษาสติให้อยู่กับตัวเอง อยู่นี่ ถ้ามันอยู่นี่ได้แล้วจะเรียกว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งมั่นตรงไหนตั้งมั่นตรงนี้เอาผู้รู้ไว้ตรงนี้เอาความรู้สึกตัวไว้ตรงนี้เดี๋ยวบัด นี่เป็นแล้วหนึ่งเอาเพิ่นใกล้ๆกันเป็นบ่
ยังไม่ถึง
นี่เด้
แต่ลมหายใจละเอียดหน่อยแค่นั้นเจ้า
บ่เอาละเอียดอย่าอย่าเพิ่งไปมังหัน
ไม่เป็นเจ้าค่ะ
เอานี่ซะก่อนนี่เด้
นั่งขาไม่เป็น
ย้ายนี่เด้
อืมบ่เป็นค่ะหลวงพ่อ
เอาทั้งหลังทั้งสาม
อือฮึ
บ่มี
บ่มี
เดี๋ยวให้ฝึกกับครูผู้หญิงต่อ
มันสิมีเวลาบ่
เขามีเทคนิคหลายแบบ เขามีเทคนิคหลายแบบแล้ว เออ
มันจะมีเวลาไหมล่ะ
หลวงพ่อที่ใส่แต่วิธีเดียวนี่เป็นแล้ว ง่ายๆบาดนี้
ง่ายๆเป็นได้เลย
เออ <laughs> เอาบาดนี้ ให้ครูนั่นมาฝึกให้ คนที่มีหลายวิธี แบบนั้นแบบนี้เด้อสังเกตนั่นนี่เด้อ เอาเจียวยังมาถวายเอามาหลวงพ่อสิขึ้นไปแล้ว
อืม
แล้วบาดนี้ให้พวกเจ้าฝึกกับผู้ฝึกผู้นั้น
เพราะว่าจะมีเวลาไหมล่ะ
ขอคำแนะนำก็ได้ขอคำแนะนำ
เนาะ
เอามาบอกสองอย่าง
แล้วมาถวายให้ไหมเป็นผู้ทรง บุญทำบุญกับหลวงพ่อ
ฝึกให้เป็นซะก่อนเด้อ หลวงพ่อบอก
รวมทั้งบุญแล้วแต่หลวงพ่อสิ <laughs> ไปใส่ประโยชน์หยังก็ได้
เออเอามาโลดแต่งเมียนี่
คืออะไร
มามามาทางนี้ก็ได้ มามาทางหน้าหลวงพ่อสิขึ้นแล้ว หลวงพ่อสิขึ้นแล้ว
พอจะเป็นละ
เอากราบเพิ่นที่เพิ่นสิไปแล้วแม่นิด
เออเอากราบซะก่อนก็ได้
พวกผมก็สิได้กราบเพราะว่าสิไปไกลอยู่นะครับพ่อ ครับ
เออเอา
สิได้ไปไอ้ไอ้วัดไอ้นะครับ วัดถ้ำแสงเพชรครับ
โอ้ใกล้ๆนึง
ครับ
อยู่นี่
ครับ
ว่าไกล
เออ ถ้าเฮาออกไปข้างก็เลี้ยวเห็นโลดทำแสงเพชรอย่าเพิ่งให้ให้โอกาสพวกนี้เขาเป็นก่อน
ครับผม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
แนะนำ
ก็จะขึ้นแล้ว ให้โอกาสเขาฝึกเป็นก่อน ทำแสงเพชรลัดออกไปทางนี้ไกลๆยานตะเวน
ทางลัดออกไปดี
ออกนี่หากิโล
ห้ากิโลนี่
อ๋อครับผม
ออกทางนี้ไปถึง
เขาบ่ต้องออกไป
ใหญ่เราก็เลี้ยวเลี้ยว
ขึ้นไปมันสิบกว่าโล
ครับ
ไม่ห้าโล
เพิ่นเจ้าถิ่นของฟังเพิ่น
ผมว่าสิขอสติกเกอร์
สวัสดีค่ะ
สติกเกอร์ใหญ่เขาตัดแล้วนี่ยังวะเดี๋ยวแต่สติกเกอร์หน่อย
เอาสติกเกอร์หน่อยละติดรถ
เดียว ไอ้เดี๋ยวเบิ่งปลายจมูกเดี๋ยวเบิ่งปลายจมูกแล้วก็ อย่าคิดนะเอาความรู้สึกมาสูดลม ความรู้สึกมาสูดลมขึ้นไปสูดยาวๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออกตามองปลายจมูก บ่ต้องมองหนูมองปลายจมูก มองปลายจมูกนิดนึงบ่ต้องหลับตา บ่หลับตาแล้วก็เอาสายตาไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็สูดลมยาวๆสูดเบาๆยาวๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออก สูด ขึ้นไปยาวๆกั้นไว้นิดนึง แล้วก็ปล่อยออก ตาอย่าหนีจากปลายจมูกนะเหลียบลงให้เห็นปลายจมูกนิดนึง พอเอาสายตาไว้ที่ปลายจมูกปุ๊บก็เอาความรู้สึกสูดลมขึ้นไปยาวๆสูดยาวๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็จังปล่อยออก สูดขึ้นไปยาวๆกั้นไว้นิดนึง แล้วก็ปล่อยออกความรู้สึกสูดลมสูดเบาๆขึ้นไป ยาวๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออก สายตาอยู่ที่ปลายจมูกนะแต่ความรู้สึกสูดลมขึ้นไปยาวๆแล้วก็กั้นไว้แล้วก็ปล่อยออก สายตาอย่าทิ้งปลายจมูกแล้วความรู้สึกสูดลม สูดขึ้นไปเบาๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออก แยกความรู้สึกนะกับสายตานะ สายตาเอาไว้ที่ปลายจมูกความรู้สึกใช้ความรู้สึกสูดลมขึ้นยาวๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออกทำไปเรื่อยๆสักสิบคู่ สูดเบาๆยาวๆแล้วก็กั้นไว้แล้วก็ปล่อยออก สูดขึ้นไปบ่ต้องกดบ่ต้องหยังนะแต่ว่าสูดเบาๆแล้วก็กั้นไว้นิดนึง แล้วค่อยปล่อยออก แล้วก็สูด ไปเรื่อยๆแล้วก็กั้นไว้ปล่อยออก ถ้ามันคิดก็กั้นโดนเติบเป็นผู้ใดเป็นคนคิดหลายก็ สูดขึ้นไปยาวๆแล้วก็กั้นไว้ นิดนึง ช่วงที่เฮากั้นลมหายใจเฮาจะบ่คิดเฮาจะฉวยโอกาสเอาช่วงนั้นแหละที่เฮ็ดให้จิตว่าง ถ้าผู้ใดคิดอยู่ให้กั้นไว้โดนเติบ กั้นไว้ยาวๆโดนเติบ เพราะว่าช่วงที่เรากั้นหายใจจิตเราสิบ่คิดจิตเราสิว่างช่วงนั้น แล้วก็สูดขึ้นไปแล้วก็กั้นไว้ ถ้าใครรู้ตัวว่าคิดมากให้กั้นไว้ยาวๆแล้วค่อยปล่อยออกใจสิขาดค่อยปล่อยออก แล้วก็สูดเข้าไปใหม่ กั้นไว้ใจสิขาดค่อยปล่อยออก เพราะว่าเราจะหยุดคิด ถ้าบ่หยุดคิดมันจะบ่เป็น เมื่อใดที่พวกพวกเจ้าคิดมาก พวกเจ้าต้องอาศัยกั้นหายใจ เพราะช่วงที่พวกเจ้ากั้นหายใจ ช่วงนั้นพวกเจ้าสิบ่คิด ตราบใดที่พวกเจ้าคิดอยู่มันจะบ่เป็น เพราะฉะนั้นสูดเข้าไปยาวๆกั้นไว้ พอใจจะขาดแล้วค่อยปล่อยออก แล้วก็สูดเข้าไปใหม่ กั้นไว้ใจจะขาดแล้วก็ปล่อยออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณสิบคู่ สูดเข้าสูดออกสิบคู่แม่อย่าบังคับลมหายใจนะ แค่สูดเบาๆยาวๆ ไม่ต้องไปบังคับมัน แค่รู้ว่าเราหายใจแต่เราหายใจแบบสบายๆ ถ้าพวกเจ้าไปบังคับลม พวกเจ้าสิหายใจบ่อิ่ม อย่าบังคับลม แค่สูดลมเบาๆยาวๆ แล้วก็กั้นไว้ มันใจจะขาดแล้วก็ปล่อยออก แล้วก็สูดเข้าอีก แค่รู้ว่าเราหายใจนะ อย่าไปบังคับลม ถ้าพวกเจ้าบังคับลมพวกเจ้าสิหายใจบ่อิ่มมีใครรู้สึกหยังบ่ถ้าผู้ใดคิดมากสูดขึ้นไปยาวๆแล้วกั้นไว้นะ กั้นนานๆเลย ใจสิขาดค่อยปล่อยออก แล้วก็ฟ้าวสูดเข้าไปใหม่ กั้นไว้อีก ถ้าใจสิขาดแล้วค่อยปล่อยออก แล้วก็กั้นใหม่ ถ้าผู้ใดหลับตาแล้วคิดให้เมินตาเบิ่งปลายจมูกนะ ผู้ใดเป็นหายใจบ่อิ่มบ่อยู่นี่หนักๆหน้าอกแน่นๆหน้าอกหายใจบ่อิ่มมีบ่ ถ้าผู้ใดเป็นจั่งซั้น หายใจใหม่บ่ต้องกลั้นก็ได้ มันสิเมื่อย ของแม่มีไผเป็นหนักๆอยู่หน้าผากบ่ หึ ของแม่เป็นแล้วบ่แม่นบ่ตอนหลวงพ่อสอนอืมแล้วผู้ใดมีอาการหยังอยู่หน้าผากบ่ แสดงว่าพวกเจ้าคิดมาก พวกเจ้าบ่หยุดคิด คันพวกเจ้าบ่หยุดคิดมันจะบ่ขึ้นอีตัวนี้
ถูกอยู่
คิด
ถูกอยู่
แม่
<chuckles>
ฮะ
ถูกอยู่ <chuckles>
ถูกอยู่
แต่บ่คิด <chuckles>
แม่คือบ่กลั้นหายใจหนูบอกกลั้นหายใจ
กัน
ช่วงที่เรากลั้นกลั้นปุ๊บแล้วก็ปล่อยออกบัดนี้ กลั้นไว้คันมันสิใจสิขาดก็ปล่อยออกพอปล่อยออกชอบฟ้าฟ้าวสูดเข้าแล้วก็กลั้นไว้ใหม่ จะมันจั่งสิหยุดความคิดได้แต่ซั้นมันสิหยุดบ่ได้ ถ้าพวกเจ้าอยากอยากอยากภาวนาก็ต้องมีกรรมฐาน ยามมื้อเช้าตื่นนอนก็ต้องเฮ็ด เราต้องหยุดคิดแหมพวกเจ้าคิดมาตลอดชีวิตจนอายุปูนนี้แล้วมันก็ยากอยู่ที่จะหยุดคิดได้
ค่ะ สิมาเอาคราวหนึ่งคราวเดียวมันก็ยาก <chuckles>
แม่นจะมาเอาคราวหนึ่งคราวเดียวบ่ได้แล้วพวกเจ้าก็ต้องเฮ็ดแบบผ่อนคลายเฮ็ดด้วยความสบายบ่แม่นเฮ็ดด้วยความว่าอยากได้เห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็บ่แม่นว่าคิดเอาจั่งซี้นะบ่แม่นว่าอยากได้ต้องคิดเอาจั่งซี้การปฏิบัติบ่แม่นคิดเอาถ้าคิดเอาเรียกว่าทฤษฎีการปฏิบัติคือเฮ็ดเอาใช้ความรู้สึกเฮ็ดเอาบ่แม่นคิดเอาถ้าคิดเอามันเป็นทฤษฎีมันบ่แม่นปฏิบัติดอกมันเราสิ
วิธีแล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้าน
นั่นแหละแม่ก็ไป
จากหลักวิธี ค่ะ
แม่นพวกเจ้าสูดลมเข้ากั้นไว้ปล่อยออกนับหนึ่งสูดลมเข้ากั้นไว้ปล่อยออกนับสองจักสิบเที่ยสิบคู่อะถ้าพวกเจ้าบ่คิดอ่ะมันก็จะขึ้นเองถ้ามีอาการหนักๆหน่วงๆหรือขนคิงลุกอิหยังก็ได้แต่ว่าการปฏิบัติของเรามันต้องมีมีกรรมฐานเพราะว่า ปฏิบัติทุกอย่างมันต้องมีกรรมฐานมีมีที่อยู่ของจิตมีเป็นจิตหนึ่งให้ได้ เพราะว่าคันเราบ่มีกรรมฐานมันก็ยากในการปฏิบัติที่มันสิเป็นไปจั่งซี้นะเพราะว่าจิตเรามัน มันหยุดบ่ได้ มันนิ่งบ่ได้ การปฏิบัติต้องสิ่งแรกที่ต้องเฮ็ดคือกรรมฐาน กรรมฐานแต่ว่าอยู่นี่ใช้ลม พอสูดเข้าสูดออกใช้ลมคิดถึงลมบ่แม่นความคิดเดะ ใช้ความรู้สึกสูดลมน่ะแม่ สูดเข้าปล่อยออก สูดเข้าปล่อยออกน่ะ ถ้าพวกเจ้าบ่คิดประมาณสิบสูดมันก็สิขึ้นเองนะ พวกแม่ก็ไปหัดเฮ็ดเอาอยู่บ้านเด้อจ้ะ
เฮ็ดเอาอยู่บ้านนะ
อืมขอบคุณค่ะ แม่น
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ็ดคันอยากภาวนาก็เฮ็ดมีกรรมฐานประกอบ
ไปบังคับมันอีกอ่ะ